ค่ะ กินไหมคะ กินไหม ซูชิ 10 บาทค่ะ ใครจะกินก็กินได้เลยค่ะ ราคา 10 บาทนะคะ ซูชิ 10 บาท เป็นรสกุ้งเผ็ดนะคะ กุ้งเผ็ด อยากกินกินได้เลยนะ เขาจะมีเสริมผักให้ด้วยนะคะ ไม่มีสาหร่าย เพราะเราไม่ได้เอาสาหร่ายมา ทำปั้นเป็นข้าวเหนียว แล้วก็เอาของตกแต่งมาใส่เพื่อเป็นซูชิรสต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยไหม เพราะเราซื้อมาละ 10 บาท แต่เรายังเหลือซูชิอีก 1,200 ชิ้นนะ มากกว่า 1,200 ชิ้น มา กินแต่ข้าว ไม่มีรสชาติ ไม่อร่อยเลย เมื่อกี้กินแต่ข้าว <laughs> กินกุ้งด้วย ถ้าเกิดว่าเรากินกุ้งข้าวเราจะหล่นนะ อร่อย กุ้งเผ็ดอร่อยมาก เหมือนกะเพรากุ้งอ่ะ เนี่ย กุ้งเหมือนกะเพราเลย ต่อไปนี้เต็มคำ 3 2 1 มันไม่น่าได้อ่ะ เอา กุ้งหล่นใส่มืออะ อย่างนี้ก็ได้ กินเต็มคำไม่ได้ คำใหญ่เกินไป ต่อไปเต็มคำ อร่อย คำใหญ่ไปหน่อย พูดไม่ได้ บ๊ายบาย